วันนี้เรามาอยู่กันที่กทมนะครับผมย่านสายไหม เราจะมาเยือนสนามทีมเดอะเซนทอร์เกร็กคูสายไหมยูไนเต็ดครับ และหลังของผมนะครับก็คือสนามเกร็กคูสายไหมครับผมเป็นอีกหนึ่งทีมที่โลดแล่นอยู่ในไทยลีก3นะครับผมโซนกรุงเทพและปริมณฑลครับชื่อทีมเกร็กคูสายไหมนะครับหลายๆคนอาจจะไม่คุ้นหูหรือว่าอาจจะได้ยินเป็นครั้งแรกนะครับผมนี่เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับฟุตบอลไทยลีก3นะครับผมจะมีชื่อแปลกๆที่เราไม่คุ้นหูกันนะครับผมและส่วนใหญ่ถ้าเป็นชื่อแปลกๆนะครับก็จะเป็นสปอนเซอร์นะครับของสโมสรนั้นๆนะครับซึ่งเกมในวันนี้นะครับผมจะเป็นเกมที่เกร็กคูสายไหมยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับทหารบก FC ครับ ฟุตบอลไทยลีก3นะครับถือว่าเป็นรากฐานสำคัญนะครับของวงการฟุตบอลไทยนะครับผมอาจจะได้รับความนิยมน้อยกว่าลีกอื่นๆนะครับผมแต่ก็เป็นลีกที่มีทีมฟุตบอลเยอะมากที่สุดนะครับแล้วก็มีอยู่ทั่วประเทศเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเดินดูบรรยากาศรอบสนามนะครับว่าแตกต่างกับสนามอื่นยังไงกับสนามแห่งนี้ครับสนามเกร็กคูสายไหมยูไนเต็ด
จุดแรกนะครับผมก็คือบริเวณด้านหน้าอัฒจันทร์หลักนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะครับสำหรับแฟนบอลเจ้าบ้านนะครับผมแล้วก็แฟนบอลทีมเยือน โดยจะแบ่งเป็นซ้ายขวาชัดเจนนะครับผมตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นห้องพักนักกีฬานะครับผมแล้วก็ทางเข้าของนักเตะแล้วก็กรรมการครับ ต่อมานะครับหลังโกจุดแรกนะครับผมก็จะเป็นพื้นที่โล่งนะครับ แล้วก็เป็นเพียงแค่ถนนนะครับที่วิ่งรอบสนามนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับคือบริเวณฝั่งตรงข้ามกับอัฒจันทร์หลักนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่โล่งนะครับ แล้วก็เป็นถนนวิ่งรอบสนามเช่นกันครับ ในส่วนของตะข่ายที่กั้นรอบสนามนะครับ จะมีทั้ง 3 ทิศนะครับของสนามเลย หลังประตูอีกฝั่งนะครับก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ แล้วก็เป็นถนนนะครับวนรอบสนาม ในส่วนของจุดจำหน่ายตั๋วนะครับ หลายๆสนามเราสามารถเอารถไปจอดได้ แล้วก็ถึงลงไปซื้อตั๋วนะครับ แต่สำหรับสนามนี้เพียงแค่ผมวนรถเข้ามานะครับ บริเวณทางเข้าเราก็ต้องซื้อตั๋วแล้วนะครับผม ราคาของบัตรเข้าชมเกมนะครับ ก็จะอยู่ที่ 50 บาทนะครับผม ก็ถือว่าผมเป็นแฟนบอลหมายเลข1นะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ดูจากเลขที่หัวบัตรนะครับ ทีมนี้อยู่ในระดับไทยลีก3นะครับ แต่เรื่องของสนามซ้อมถือว่าค่อนข้างจะพร้อมเพรียงเลยทีเดียวนะครับเพราะมองจากมุมนี้สนามซ้อมค่อนข้างจะใหญ่โตนะครับ แล้วก็พื้นหญ้าไม่ต่างจากสนามแข่งเลยนะครับ ในส่วนของช็อปสโมสรนะครับผมก็จะเป็นห้องเล็กๆนะครับ แล้วก็จะด้านในนะครับก็จะมีในส่วนของร้านค้าขายของกินนะครับ ก็เหมือนเป็นมินิมาร์ทเล็กๆนะครับ อยู่ในบริเวณสนามนั่นเองครับ แล้วก็จะมีร้านอาหารของสนามนะครับ เป็นร้านอาหารตามสั่งนะครับ ว่าเราก็สามารถไปสั่งอะไรกินก่อนเริ่มเกมกันได้นะครับสำหรับสินค้าของสโมสรเก๊กคูสายไหมนะครับ เสื้อแข่งนะครับอยู่ที่ราคา 400 บาทนะครับ แล้วก็ในส่วนของผ้าพันคอไม่มีขายนะครับ ติดกับช็อปสโมสรเลยนะครับ ก็คือห้องน้ำนั่นเองนะครับ มีทั้งชายและหญิงแบ่งอย่างชัดเจนนะครับ
โอเคครับ นี่ก็ใกล้เวลาเริ่มเกมการแข่งขันนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปในสนามกันเลยดีกว่าครับ
เนื่องจากภายในสนามนะครับเราจะเห็นตั้งแต่ภายนอกเลยก็ผมจะไม่พูดซ้ำนะครับแต่จะมาพูดถึงจุดอื่นๆนะครับที่เราไม่ได้พูดถึงในบริเวณด้านนอกนะฮะในส่วนของระยะห่างระหว่างอัฒจันทร์กับ สนามบอลนะครับผมก็อย่างที่เราเห็นนะครับไม่มีลู่วิ่งก็จะทำให้เราใกล้ชิดกับนักเตะแล้วก็รูปเกมนะครับทำให้เรามีส่วนร่วมกับเกมมากขึ้นนั่นเองครับในส่วนของที่นั่งนะครับผมก็จะเป็นที่นั่งเหล็กนะครับสูง 4-5 ชั้นนะครับเวลานั่งไปนานๆนะครับระหว่างเกมก็อาจจะเมื่อยก้นกันได้นะครับ สภาพสนามหญ้านะครับจากที่มองอยู่ตรงนี้นะครับก็ค่อนข้างจะเขียวเต็มสนามนะครับพื้นดินนี่แทบไม่มีเลยนะครับในส่วนของไฟสนามนะครับผมก็จะมีไฟสนามรอบสนามเลยแต่จะเป็นไฟสนามขนาดเล็กนะครับอาจจะเป็นคล้ายๆกับเวลาเราไปเตะบอลสนามเช่านั่นเองครับผม scoreboard นะครับอย่างที่เราเห็นกันก็จะเป็น scoreboard แบบคลาสสิกนะครับใช้ปากกาเมจิกเขียนนะครับเราก็เปลี่ยนสกอร์ในระหว่างเวลาการแข่งขันนั่นเองนะครับ
เริ่มเกมนะครับผมเป็นเกร็กคูนะครับ เสื้อสีส้มนะครับบุกจาก ซ้ายไปขวาครับผม โอ้ โอ้ยฟาวล์เหรอ โอ้โหเฮียโคตรสวย จบครึ่งเวลาแรกนะครับผมก็เสมอกันอยู่0-0นะครับผมลูกเกมก็ ผัดกันรุกผัดกันรับสนุกเลยเดียวนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูครึ่งเวลาหลังนะครับว่าเกมวันนี้จะใครจะคว้า3แต้มไปครองครับผม
ผู้ทำประตูให้กับทีมทหารบก FC หมายเลข 6
โอ้ นี่ทั้งเกมเปิดดี
จบเกมในวันนี้ไปแล้วนะครับผมก็เป็นทหารบก FC นะครับที่บุกมาชนะไปได้0-1นะครับรูปแบบเกมในวันนี้นะครับค่อนข้างจะสนุกและก็มันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับสปีดบอลของไทยลีก3นะครับผมทั้ง2ทีมก็ผลัดกันรุกผลัดกันรับนะครับผมก็เป็นเกมที่สนุกนะครับและคุณภาพเกมหนึ่งนะครับผมสำหรับความประทับใจของสนามแห่งนี้นะครับค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์ผมเลยทีเดียว อันดับแรกนะครับคือเรื่องของระยะห่างนะครับของอัฒจันทร์กับสนามหญ้านะครับผม
ด้วยระยะห่างที่ไม่มากนะครับผมพูดได้ว่าแทบจะติดขอบสนามเลย เวลาดูเกมนี้ค่อนข้างจะสนุกเลยทีเดียวนะครับผมก็ทำให้เราได้มีส่วนร่วมกับเกมนะครับเห็นทุกจังหวะปะทะทุกจังหวะที่เขาจ่ายบอลหรือทำประตูนะครับผมเป็นเสน่ห์หนึ่งนะครับที่ไทยลีก1และไทยลีก2ไม่สามารถมอบให้คุณได้นะครับต่อมานะครับในเรื่องของแฟนบอลนะครับผมโอ้โหมันยิ่งกว่าอยู่สนามมวยนะครับผมทั้งเวลาที่เขาด่าฝั่งตรงข้าม หรือว่าให้กำลังใจนักเตะเนี่ยผมรู้สึกว่ามันสนุกมากกว่าเกมในสนามนะครับบางทีนะฮะโดยรวมนะครับสำหรับสนามแห่งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสนามหญ้านะครับที่ค่อนข้างจะมีหญ้าเต็มสนามนะครับไม่มีพื้นดินให้เราเห็นเลย แล้วก็เรื่องของอัฒจันทร์ที่นั่งนะครับที่มีหลังคานะครับแล้วก็แบ่งโซนชัดเจนนะครับทั้งแฟนบอลเจ้าบ้านแล้วก็แฟนบอลทีมเยือนนะครับผมอาจจะไม่ได้มีอัฒจันทร์รอบสนามนะครับแต่ว่าเวลาเราชมเกมเนี่ยก็ถือว่าเพียงพอแล้วรองรับแฟนบอลได้เพียงพอแล้วสำหรับฟุตบอลระดับไทยลีก3นะครับแล้วใครอยากให้ผมไปดูบอลที่สนามไหนกันอีกก็คอมเมนต์มาด้านล่างคลิปนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปให้ทั่วไทยอย่างแน่นอนครับผมครั้งหน้าเราจะไปดูบอลทีมไหนสนามไหนลีกอะไร ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับกับช่อง Only Yut สำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย